สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะครับ พอดีหยุดไปเชียร์บอลหลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้เวลากลับมาหาเห็ดอีกแล้วนะครับ บอลไม่มีแล้วครับ บอลจบแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูเห็ดแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เจอแล้วนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ผมก็มาถึงบนเขาแล้วนะครับ แล้วก็กำลังขุดเห็ดอยู่นะครับ เป็นเห็ดตะไคร้นะครับ นี่ตอนนี้ที่ผมเจอเป็นเห็ดตะไคร้นะครับ กระจุกนี้ก็พอมีเยอะอยู่นะครับ พอดีเมื่อกี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับ ผมก็เลยต้องยกเลิกนะครับ ไลฟ์แล้วก็มาถ่ายเป็นวิดีโอนะครับ นี่นะครับเห็ดที่เราเก็บได้ ก็ยังพอมีอยู่นะครับ ยังเหลือเยอะนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บนี่เห็นไหมขาวๆขาวในเห็ดหมดเลยนะเดี๋ยวผมมาเก็บดอกนี้กันนะดอกนี้เป็นโตมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ใช่นะครับเดี๋ยวเก็บเอานะได้สองดอกนะดอกนะนี่นะวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ภาพมันจะอาจจะสั่นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยนะอันนี้ผมก็จะเอาแต่ดอกสวยๆนะ ถ้าดอกไม่สวยผมก็ไม่เอานะ ขึ้นมาไกลนะ อันนี้ก็อะไรครับเนี่ย เห็ด เห็ดอะไรครับไม่รู้นะ เสียเหลี่ยมหมดเลยนะ ไม่มีอันนี้นะ ไม่เอาครับ ดอกนี้ไม่เอาแล้ว ไปต่อกันเลยนี่ครับดอกสวยนะ ดอกนี้ก็สวยนะ นี่ก็ตอนที่ผมตัดไว้ตอนไลฟ์สดนะ แต่ตอน ตอนนี้ไลฟ์สดไม่ได้แล้วครับไม่มีสัญญาณ ต้องถ่ายเป็นวิดีโอเอาละ นี่ดอกโตนะ เนี่ยกระจุกนี่ สามดอกนะครับเรียง แต่มันก็ไม่ค่อยสวยนะ จุกนี้ก็หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้านะ นี่นะครับเห็ดน้ำหมากก็มีนะครับ เห็ดน้ำหมากก็ดอกยังสวยอยู่นะ แล้วผมไม่ได้เอานะผมก็จะเก็บแต่เห็ดตะไคร้อย่างเดียวนะ ฝนไม่ตกครับ ก็เหมือนจะจะแรงๆนะ แต่ในหมู่บ้านฝนตกนะครับ ในหมู่บ้านฝนยังตกหน่อยๆหน่อยๆนะ แต่ในป่านี้รู้สึกจะแห้งเลยนะ ถ้าเกิดว่าโดนฝนเห็ดน่าจะออกเยอะนะ รู้สึกเหมือนแห้งๆไปไม่รู้นะ ดูนะ แห้งเลยนะ ถ้าฝนตกเห็ดน่าจะออกเยอะนะ ในฝนตกในหมู่บ้านครับในในป่าฝนไม่ตก นี่ขาวๆนี่ใช่ ไม่ใช่ครับใช่ไม่ใช่ นู่นฝั่งนู้นก็มีนะ เอาไปฝั่งนี้กันฝั่งนี้ฝั่งนี้มีหลายดอก เอาฝั่งนี้มีเยอะครับในกระจกนี่ โอ้ดอก เสียดายครับดอกบานเลย เนี่ยนี่ เสียดายนะครับบานหมดเลยครับ อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ย ตรงนี้เราไม่ได้ดอกตุ่มๆนะครับได้แต่ดอกบานๆนะครับ นี่ฮะนี่น่าจะเป็นของเก่านะครับที่เน่าไปแล้วนะ เนี่ยเน่าไปแล้ว ของเก่าลูกนี้ไม่มีใครมาเก็บเลยนะครับมีผมมาคนเดียวนะ ผมมาคนเดียวอันนี้รอบที่สองแล้วนะครับ เน่าไปเต็มเลยนะครับ โอ้ยมีขึ้นใหม่แล้วครับเนี่ย นี่นะฮะ ไอ้ดอกนี้เน่าไปนะเนี่ย เน่าไปแล้วดอกนี้ก็ขึ้นใหม่แล้วเนี่ย นี่ดอกตูม ดอกตูม ดอกเก่าเน่านะครับดอกใหม่ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตัดไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาถุงมาแกะมาใส่นะ นี่ดอกมันสวยนะ โอ้นี่ครับ นี่ดอกตูมนะครับของดอกนี่ นี่เห็นไหมครับ ดอกตูม นี่ครับสวยๆ เนี่ยนี่ที่ผมอยากได้แบบนี้นะครับ แบบนี้อยากได้เยอะๆนะครับ แบบนี้มีมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะครับแบบนี้ ตูมๆนะครับ เสียดายนะครับไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณจะไลฟ์สดให้ดูนะ จะได้ดูกันแบบสดๆนะครับ ไลฟ์สดไม่ได้นะไม่มีสัญญาณ นี่เป็นเห็ดตะไคร้แล้ว เน่าไปก็เยอะนะครับเพราะไม่มีใครมาเลยครับตรงนี้ ถ้าเป็นข้างล่างอ่ะมันจะมันจะไม่ไม่เน่านะเพราะว่าพวกจะไปเก็บหมด ตรงนี้ไม่มีใครมานะครับเน่าหมดเลย ใคร ชอบหาเห็ดก็ช่วยมาเก็บไปด้วยนะครับเสียดายนะครับเน่าหมด เสียนเห็ดทั้งหลายนะครับ นี่ครับเน่าหมดเลยนะเสียดายครับ เน่านะครับนี่เน่า เน่านะครับ ดอกนี้ยังดีดอกนี้ยังดีอยู่นะ นี่ก็ยังดอกนี้ก็ยังดีอยู่นะได้อยู่ มีเยอะนะครับเห็ด นี่ครับนี่นี่ก็มีอีกนี่เห็นไหมครับสองดอกนะ งูนี่งู มีเยอะนะครับตรงนี้แต่ว่า มันไม่ค่อยดีแล้วครับ โอ้เน่าหมดเลยครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยเน่าหมดแล้ว โอ้ เซียนเห็ดนะครับไม่มีใครมาทางนี้นะครับเซียนเห็ด นี่เน่าหมดแล้วเนี่ย ใครที่เป็นเซียนเห็ดเซียนเห็ดนะครับก็มามาทางนี้นะครับช่วยกันเก็บทางนี้หน่อย เน่าหมดละ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนครับเดี๋ยว ผมเก็บเห็ดเดี๋ยวผมจะถ่าย ที่อื่นต่อนะครับ นี่ครับ ดอกนี้ใหญ่มากเลยนะ โอ้ เสียดายครับ เสียดายครับแดงไปแล้ว นี่ครับที่ผมอยากได้เยอะๆนี่เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เน่าไปเลยนะครับอันนี้ เน่ามีเม็ดนึง นี่ก็เน่าหมดแล้วไม่เสียดายครับ เน่า อ๋อนี่ก็ อันนี้ก็เน่าหมดเลยครับเนี่ย ดอกนี้ยังดีนะ ดูนะครับดินแข็งนะเห็ดขึ้นไม่ได้นะเนี่ยตรงๆเลยนะครับเนี่ย แต่มันแข็งนะดินมันแข็งมันขึ้นไม่ได้นะ เสียหมด เสียดายนะครับเน่าหมดเลย นี่ครับ ดินมันแข็งมันขึ้นไม่ได้ น่าเสียดายนะครับเน่าเพียบเลยนะ แถวนี้ไม่มีใครมานะครับเน่าหมดเลย ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยเจอเห็ดแล้วนะ หมดหรือยังไม่รู้นะ เห็ดตะไคร้ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างหน้าอีกหน่อยนะถ้าไม่เจอก็จะกลับแล้วนะ เพราะว่าเดินไปเดินมานี่ไม่เจอละ เห็ดน้ำหมากก็ยังพอมีอยู่นะแต่ว่าเห็ดตะไคร้ไม่มีละ เดี๋ยวไงจะเดินเดินไปดูข้างหน้านู้นอีกหน่อยนะแล้วก็ ถ้าไม่เจอยังไงก็จะกลับแล้ว เห็ดโคนไม่ขึ้นนะครับไม่เจอเห็ดโคนเลย ปีที่แล้วผมมาได้เห็ดโคนแถวนี้นะ ปีที่แล้วเห็ดโคนก็พอมีนะ แต่ปีนี้ไม่เจอ ไม่รู้จะขึ้นตอนไหนนะ บรรยากาศดีนะครับ แดดไม่ร้อนครับ ไม่มีแดดครับครึ้มๆ ไม่มีแดดครับแต่ฝนจะตกว่าไม่รู้นะ บรรยากาศอย่างนี้ไม่แน่แล้ว ฝนมันจะตกก็ได้ มามาไม่เจอเห็ดแล้วนะ แต่ไม่ขึ้นหรือว่าไงก็ไม่รู้ โอ้ยเห็ดน้ำมันเน่านะ เน่า ดินมันแข็งนะ ไอ้ที่เห็ดมันเป็นอย่างเงี้ยดินมันแข็งนะ เห็นไหมดินแข็งนะ ดินมันแข็งเห็ดมันขึ้นไม่ได้อะเห็ดมันดันดินไม่ไหว เห็ดมันเสียทรงหมดแล้วนะ เนี่ยเห็ดไอ้นี่เห็ดน้ำหมากละ ข้างบนนี่เห็นน้ำมันยังพอมีอยู่นะแต่เห็ดตะไคร้ผมไม่เจอแล้ว อันนี้ก็จะสุดนะครับอันนี้ไปต่อไม่ได้แล้วเราจะไม่ไปแล้วนะ ผมจะไม่ไปแล้วผมก็จะกลับแล้ว ผมจะกลับไปดูข้างล่างนะเพราะว่า ตอนเดินขึ้นมานี่ยังดูไม่ทั่ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมก็ไม่ได้ทำคลิปจะเป็นเดือนแล้วมั้งไม่ได้ลงคลิปเลย เบื่อเบื่อไงก็ไม่รู้นะ ลงก็ไม่มีคนดูนะครับ ก็รู้สึกเบื่อเบื่อนะเพราะว่า เหนื่อยนะครับ ลงทุนเยอะนะครับ ลงแรงเยอะนะครับ กว่าจะได้แต่ละคลิป พอลงไปแล้วก็บางทีก็ไม่มีคนดูนะครับแล้วก็รู้สึกเบื่อเบื่อ ต้องไปทำคลิปล่าผีแล้วมั้ง ทำคลิปเดินป่านี่ ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นแล้ว ไม่ค่อยมีคนดู สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็จะมีบางท่านนะครับเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์ตลอดนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เดินมาไม่ค่อยเจอแล้วอันนี้ก็จะสุดแล้วนะครับ อันนี้เต็งหลังก็จะอยู่แค่นี้นะข้างล่างก็จะไปไม่ได้แล้วนะ ผมก็จะไม่ไปแล้วผมก็จะกลับละ ครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูโอ้รอยตีนอะไรก็ไม่รู้นะ ใหญ่มากเลย ใหญ่ครับเห็นไหม รอยตีนเกือบสามนิ้วเกือบสามนิ้วผมเลยนะสามนิ้วผมพอดีเลยนะรอยตีน หมูป่าว่าอะไรไม่รู้ ผมมาคนเดียวนะครับโอ้นี่เจอแล้วครับนี่นี่นี่โอ้โห กำลังจะกลับพอดีเลยนี่ โอ้เสียดายครับเน่าหมดเลย โอ้ยมีตุ่มๆด้วย โอ้ นี่นะครับ นี่ดีแล้วได้ตูม ดอกนึงนะครับ นี่นี่ แล้วที่เหลือก็จะเป็นดอกบานเลยนะ เนี่ยบาน อันนี้ก็บาน อันนี้ก็บานบานบาน บานหมดเลยนะครับเนี่ย อ๋อนี่ ได้ตัวให้ดองนะครับเนี่ย พอดีผมไปดูเด็กเตะบอลหลายวันนะครับสามวันไม่ได้ขึ้นมานะครับ เห็ดก็ เน่าไปเยอะนะครับ นี่ต้องหาเห็ดนะครับส่งเด็กเตะบอลนะครับ เน่าหมดเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะดูนะว่าดอกไหนเก็บไปได้มันก็จะเก็บไปแล้ว ดอกนี้น่าจะได้อยู่นะดอกนี้สวย ขาวเนี่ย สวย เดี๋ยวใส่ลงกันไปก่อนเดี๋ยวจะไปรวมข้างล่างถุง ขึ้นมาข้างบนนี่ไม่ค่อยมีเห็ดแล้วนะ เห็ดอยู่ข้างล่างเยอะนะข้างบนไม่ค่อยมี นี่ก็ นี่นี่ก็เน่าแล้วครับเนี่ย ไม่ไม่ค่อยมีใครมานะวันนี้เห็ดเน่าเยอะนะ นี่ครับ พอเรากลับมาทางนี้แล้วก็ เริ่มเจอเห็ดอีกแล้วนะ เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนไม่ไม่ค่อยมีนะมีน้อย อันนี้เรากลับมาทางนี้เราก็เจออีกแล้วเนี่ย เน่าไปเยอะครับเนี่ย เน่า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  อันนี้ดีแล้ว อันนี้ก็เน่า ได้ดีต่อ ข้างในก็มีตูมด้วยนะ เราก็จะเก็บรวมกันไปก่อนนะครับแล้วก็ไปแยกที่นู่น เพราะถุงผมไม่ได้เอามานะ ถุงบานถุงผมไม่ได้เอามา ที่ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะ ขึ้นไปข้างบนได้อยู่สองสามดอกนะ นี่ก็เดี๋ยวเอาไป โอเค นี่ก็เน่าแล้วเนี่ย ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีใครมานะครับเน่าหมด ลองดูนี่ดอกนะครับใช้ได้หรือเปล่า ดอกนี้น่าจะใช้ได้นะ เนี่ยเนี่ย โอเคสวยใช้ได้ นี่นะดอกสวยๆนะครับดอกนี้ ดอกสวย เน่า เน่าเน่าเน่าเลยเน่าเน่า นี่ก็เน่าแล้วนะ เห็ดเน่าเยอะนะครับไม่มีใครมานะเสียดาย พวกเซียนเห็ดก็ไปทางไหนกันหมดแล้วนะไม่มาทางนี้เลย โอ้เน่าเน่าเน่าแล้วใต้ต้นไม้เน่า เฮ้ยนี่ดอกดีนี่ว่า นี่มีตูมด้วยนี่ นู่นนู่นเน่าเห็นไหมเนี่ยเน่า นี่ดอกเดียวนี่ดอกตูมเนี่ยนี่ที่ผมต้องการ นี่ยังดีอยู่แข็งนี่สวย เอาเน่าเนี่ย นี่ นี่เน่า น้องดอกเลย ตรงนี้ดอกหนึ่งนี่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 นะตรงนี้ เขาใช้ มีดแคะเลยนะ นี่กระเด็นมาแล้ว นี่ครับ